สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูปวีณาอีกแล้วนะคะ ชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์ชั่วโมงนี้ คุณครูจะมาสอนในเรื่องหน้าที่ของใบค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ ครูขอทบทวนเกี่ยวกับหน้าที่หลักของใบก่อนนะคะ หน้าที่หลักของใบมีทั้งหมด 3 หน้าที่ใช่ไหมคะ หน้าที่ที่ 1 ก็คือสร้างอาหาร หน้าที่ที่ 2 คือหายใจ หน้าที่ที่ 3 คือคายน้ำนะคะ คุณครูได้สอนเกี่ยวกับหน้าที่ในการสร้างอาหารไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูก็ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ในการสร้างอาหารของใบค่ะ สำหรับในการสร้างอาหารของใบนะคะ ใบสามารถสร้างอาหารได้ก็เพราะว่าใบมีรงควัตถุสีเขียวที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์อยู่ในใบนะคะ แต่มีเพียงคลอโรฟิลล์อย่างเดียวยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ จะต้องมีปัจจัยภายนอกนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารของใบพืชเลยนะคะ ได้แก่แสงสว่างค่ะ อาจจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์หรือแสงจากหลอดไฟก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะคะ สุดท้ายวัตถุดิบสุดท้ายก็คือน้ำค่ะ ซึ่งน้ำจะอยู่ในรูปของของเหลวนะคะ น้ำที่เป็นของเหลวเนี่ยก็จะได้จากการที่รากดูดซึมแล้วก็ส่งไปที่ลำต้น แล้วลำต้นเนี่ยส่งไปที่ใบนะคะ ปัจจัยทั้งหมดนะคะ ได้แก่คลอโรฟิลล์ที่อยู่ในใบ แสง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะคะ พวกนี้จะถูกส่งเข้าไปในใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหาร และอาหารที่ใบของพืชสร้างได้นะคะ ก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ แล้วก็ไอน้ำค่ะ ซึ่งน้ำตาลกลูโคสเนี่ยเป็นอาหารที่พืชสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็จะถูกเก็บไว้ในรูปแบบของแป้งนะคะ ส่วนแก๊สออกซิเจนและไอน้ำเนี่ยใบของพืชจะปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศค่ะ หลังจากที่ครูได้ทบทวนหน้าที่หลักของใบนะคะ หน้าที่ที่1ก็คือหน้าที่การสร้างอาหารไปแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันในหน้าที่หลักที่2ของใบนะคะ ก็คือหน้าที่ในการหายใจค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การหายใจของพืชจะเกิดขึ้นที่ใบของพืชนะคะ ซึ่งในเวลากลางวันการหายใจของพืช จะดึงเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปสู่ในใบของพืช และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากใบของพืชนะคะ นอกจากนี้แล้วในช่วงเวลากลางวันยังมีการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้น ซึ่งการสังเคราะห์แสงนี้ก็คือกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ในการสร้างอาหารของพืช จะมีการดึงเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปสู่ใบของพืชนะคะ ซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็เป็นวัตถุดิบหนึ่งที่ใช้ในการสร้างอาหารของพืช หรือใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ เมื่อเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงขึ้นนะคะ ก็จะมีการปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาจากใบนะโอเค ไปต่อกันเลยนะคะ สำหรับการหายใจของพืชในช่วงเวลากลางคืนนะคะ การหายใจของพืช จะมีการดึงก๊าซออกซิเจนเข้าไปในใบของพืช และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากใบของพืช ในช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีแสงสว่าง เพราะฉะนั้นในช่วงเวลากลางคืนจะไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นนะคะ หรือไม่มีกระบวนการสร้างอาหารของพืชเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ คุณครูมีคำถามชวนคิดนะคะ ให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดนิดหนึ่งว่าใบนะคะ ใบของพืชเนี่ย ใบของพืช หายใจได้อย่างไรนะคะ นี่คือคำถามของคุณครูนักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย นักเรียนตอบได้ไหมคะ ว่าใบของพืชหายใจได้อย่างไร ได้ไหมคะ ถ้ายังตอบไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ นักเรียนคะ ที่ใบของพืชสามารถทำหน้าที่หายใจได้ ก็เพราะว่าที่ใบของพืชมีปากใบค่ะ ที่ด้านหลังใบของพืชนะคะ จะมีรูขนาดเล็กนะคะ เป็นรูขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ จะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูนะคะ รูขนาดเล็กนี้จะมีจำนวนมากเลยค่ะ เราเรียกรูขนาดเล็กนี้ว่าปากใบค่ะ คุณครูมีลักษณะของปากใบมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตจากรูปภาพนี้เนาะ เป็นรูปภาพที่ถ่ายจากด้านหลังของใบพืชนะคะ โดยนำใบพืชเนี่ยมาส่องกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายสูงมากๆ แล้วบันทึกภาพไว้นะคะ จะเห็นว่ามีปากใบนะคะจำนวนมากอยู่ด้านหลังของใบพืชนะ อันนี้เป็นรูปที่แสดงให้เห็นว่าด้านหลังของใบพืชมีปากใบจำนวนมาก เราไปต่อกันเลยนะคะ คุณครูมีลักษณะของปากใบนะคะ มาให้นักเรียนดูอีกหนึ่งรูปนะคะ รูปนี้เป็นรูปของปากใบที่ถ่ายเข้ามาใกล้ๆให้นักเรียนได้เห็นปากใบอย่างชัดเจน นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่ใช่ไหม จะมีรูอยู่นะคะ จะมีรูอยู่ด้านในนะคะ ด้านในตรงด้านในของปากใบนะ อันนี้คือลักษณะหรือรูปร่างของปากใบนะคะ ที่เป็นรูที่สามารถให้แก๊สเนี่ย เคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่ออกใบผ่านทางช่องทางนี้นะคะ ผ่านทางช่องทางปากใบนั่นเองนะ ลักษณะของปากใบนะคะ ปากใบเนี่ยสามารถปิดและเปิดได้นะคะ ถ้าปากใบปิดจะไม่สามารถมีก๊าซใดเคลื่อนที่นะคะ เข้าออกปากใบนั้นได้ แต่ถ้าปากใบเปิดนะคะ ปากใบเปิดรูปร่างเนาะ คุณครูทำให้ดู ถ้าปากใบเปิดเนี่ยจะมีก๊าซเคลื่อนที่เข้าแล้วเคลื่อนที่ออกผ่านปากใบได้ค่ะ เรามาดูก๊าซที่ออกจากปากใบกันนะคะ คุณครูจัดชุดทดลองอย่างง่ายนะ ประกอบไปด้วยบีกเกอร์ขนาดใหญ่ใส่น้ำนะคะ แล้วก็หลอดทดลองที่บรรจุน้ำเบกกิ้งโซดานะคะ คุณครูก็ใส่สาหร่ายหางกระรอกนะ สาหร่ายหางกระรอกไป1ต้นนะคะ ใส่ไปในหลอดทดลองที่มีน้ำเบกกิ้งโซดาอยู่นี่แหละค่ะ เอาหลอดทดลองแช่ไว้ในถ้วยบีกเกอร์ขนาดใหญ่นะ จากนั้นเรามาดูเวลากลางวัน เวลากลางวันเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นในหลอดทดลองนะคะ ฟองแก๊สนี้นะคะก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนเนี้ยได้มาจากกระบวนการอะไรคะลูก ได้มาจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ หรือกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเอง ยังไม่หมดนะคะ นอกจากเราจะได้แก๊สออกซิเจนแล้ว เรายังได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี้ยได้มาจากกระบวนการหายใจของพืชค่ะ เพราะว่าในเวลากลางวันนะคะ พืชมีการหายใจนะคะ และก็มีการสังเคราะห์แสง เพราะฉะนั้นแก๊สที่ปล่อยออกมาจากปากใบในช่วงเวลากลางวันจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน ก็คือแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนเนาะ คุณครูก็จัดชุดทดลองเหมือนเดิมเลยนะคะ จัดชุดเดิมเลย ในช่วงเวลากลางคืนจะมีแก๊สที่ออกจาก สาหร่ายหางกระรอกเนาะออกมาจากสาหร่ายหางกระรอกก็คือออกมาจากทางปากใบของสาหร่ายหางกระรอกนั่นแหละนะคะ จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี้ยได้มาจากการหายใจนะคะ ก็คือการหายใจที่ใบของพืชนะ แต่ว่าช่วงเวลากลางคืนจะไม่มีกระบวนการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้น เพราะว่าช่วงเวลากลางคืนไม่มีแสงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแก๊สออกซิเจนเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอฝากการบ้านไว้1หน้านะคะ ก็คือใบงานที่ 17 เรื่องหน้าที่ของใบนะคะ การหายใจของพืช คุณครูอยากให้นักเรียนทำใบงานนี้นะคะ โดยให้ทำครึ่งเดียวก่อนนะ ครึ่งล่างที่เป็นในกรอบสีเขียวด้านล่างขอให้นักเรียนเว้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราเรียนกันในเรื่องถัดไปแล้วค่อยย้อนกลับมาทำในกรอบสีเขียวด้านล่างเนาะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาถามคุณครู หรือคุณครูชุพนุชได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ